แต่เปิดเกมขึ้นมาครับจตุรงค์มงออกมาก่อนครับอาร์เธอร์มาเข้าทางธีรพัฒน์ ชิงกันก่อนครับ กาญจนบุรีอ้าว จ่ายแรงก็ไม่แม่นอีกแล้วครับ ธนกิจบังแล้วเคลียร์ออกข้างไปก่อนครับ โอ้แล้ว โดนประธานนิดนึงครับก็ล้มไปก่อนเลยครับ ทางด้านของธนกฤษ ก็ บอลนำแบบนี้ก็นอนกันเยอะหน่อยครับเดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับ โดนกระแทกลงไปนะครับข้างๆครับทางด้านของธนกิจ ก็ต้องรอดูว่าผู้ตัดสินจะทดเท่าไหร่ครับครึ่งหลังเนี่ยเกมหยุดค่อนข้างบ่อยนะครับ มีเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาด้วยนะครับ ธีรพัฒน์ครับทุ่มเข้ามา แต่ว่านครศรีครับชิงบอลกลับมาได้ บอลกลับอยู่ที่กาญจนบุรีไทกาครับไทกา เคลียร์ได้ครับ โอ้แต่เป็นลูกฟาวนะครับโอ้แล้วเหลืองสองครับ ใบแดงครับทางด้านของนิราชบุงาครับโอ้โหเจ้าบ้านเหลือสิบคนครับจังหวะนี้
ดุลพินิจผู้ตัดสินนี่ก็มองว่า ค่อนข้างจะหนักหน่วงไปหน่อยครับลูกเคลียร์ถึงลูกถึงคน ดูครับไทกะโยกออกมา แล้วดีราดหวดมาเลยครับโอ้โหข้อเท้ากับบอลเนี่ยครับ
คือนิราชก็พยายามจะบอกก็โดนบอลนะครับแต่มันมันทั้งคนทั้งบอลเลยครับจังหวะนี้ คือผู้ตัดสินคุณถาปนาเนี่ยมองได้ว่าจังหวะนี้เนี่ยอาจจะแรงไปหน่อยครับเพราะว่ามันหวดแบบหวดเลยครับ
ยกมือขอโทษแฟนบอลนี่ครับนิราชบุหงานี่โดนใบเหลืองทั้งฤดูกาลนี่สิบใบแล้วนะครับ เป็นเหลืองแดงเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้โห
คือด้วยสไตล์การเล่นของเขามันค่อนข้างที่จะดุดันนะครับเต็มที่ถึงลูกถึงคนนะครับ ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ถ้ามันผิดพลาดมันก็อาจจะเกิด เป็นใบแดงแบบนี้ได้นะครับ เหลือสิบคนนะครับ โชคดีว่าเวลาเนี่ยเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับในเกมนี้นะครับต้องยันให้อยู่นะครับแต่ดูเตะมุมลูกนี้ก่อนครับ เตะสวนมายังไม่ได้ครับแต่บอลยังเป็นของกาญจนบุรีอยู่แล้วบอลออกหลังผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมครับ คนเหลือกว่าเวลาอาจจะเหลือไม่เยอะแต่ว่าเรื่องของคนเหลือกว่าเนี่ยนะครับคือความได้เปรียบของกาญจนบุรีในตอนนี้นะครับถ้าได้ สองหนึ่ง สมมุตินะครับตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยโอกาสจะ สองสอง มันก็ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ แต่ต้องเน้นแล้วครับทุกจังหวะหลังจากนี้ครับ เสือจีเปิดเข้ามาได้โขกลูกนี้แล้วเข้าด้วยครับทางด้านของธนกรครับโอ้โหแล้วมาเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับกลับเข้าสู่เกมครับกาญจนบุรี
โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำนี่ครับแล้วได้ประตูจนได้ครับ เวลายังพอมีนะครับแล้วก็ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นนะครับ ลูกโขกของธนกรสร้อยทองครับดูครับเตะมุมของเซอร์จี้แล้วโขกกดลงพื้นครับโอ้โห ชนิดที่ผู้รักษาประตูจตุรงค์นี่ไม่ทันได้ไปเซฟแล้วครับ ประตูที่สามของธนกรสร้อยทองในฟุตบอลไทยลีกสามฤดูกาลนี้ครับ
เอาละครับยังไม่จบครับเกมนี้ครับมีใบแดงแล้วได้ประตูทันทีครับ โอ้กาญจนบุรีได้สิ่งที่พวกเขาต้องการครับก็คือความได้เปรียบคืนมาครับในเกมนี้ครับ ก็เหมือนที่เราบอกไปนะครับว่าถ้ายิงได้ตอนนี้เนี่ยสองสองเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายๆเลยครับแล้ว ทำได้เลยครับกาญจนบุรีครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีเปลี่ยนตัวนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านครับ ต้องแก้หน่อยครับ เพราะว่าเหลือสิบคนแล้วครับ ธนวุฒินะครับธนาวุฒินะครับกลิ่นสุคนครับ จะมาแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าจะมาแทนใคร
ในตำแหน่งนี่ธนาวุฒินี่คือผู้เล่นกองหลังนะครับ นี่ครับอาจจะต้องลงมาแทนอังเดหลุยไลเต้ เอาหน้าออกแล้วอุดหลังให้แน่นไว้ก่อนนะครับสำหรับ MH Nakhonsri กับ ผู้เล่นที่เหลือแค่สิบตัวนะครับ แต่ว่าจังหวะเปลี่ยนตัวนี้ก็เดินช้านิดนึงครับแม่
คือกองหลังมันก็เหลือสามคนนะครับพอนิราชโดนไล่ออกไปนะครับก็ต้องเติมเลยครับก็ต้องยอมเสียเกมลุกครับอังเดหลุยไปเลยครับแต่ตอนนี้ เอ็ม เอส นำอยู่นะครับเกมลุกไม่สำคัญเท่าเกมรับนะครับถ้ายันอยู่ก็เก็บสามแต้มครับ มาดูเกมต่อครับกาญจนบุรีชิปมาแล้วเคลียร์ไว้ได้ครับธนาวุฒิลงมาได้เจอบอลเลยครับ สิริพงศ์ครับออกมาทางขวาครับไถกะ ล็อกอยู่ครับแล้วคืนมา คืนชิ่งกันไปก่อนครับหาพื้นที่ก่อนครับ ออกมาทางขวาธีรพัฒน์ครับธีรพัฒน์ คืนมาครับที่ธนกร ตั้งกันใหม่ครับธนกรมาที่อนุวัฒน์ครับ ออกไปทางขวาครับไทกาครับ คืนมาที่สิริพงศ์ครับ มาที่อนุวัฒน์อนุวัฒน์ คือขึงก่อนครับที่ธนกรยังขึงหาช่องอยู่นะครับ พีรพัฒน์ครับพีรพัฒน์ให้ออกข้างครับสิริชัยล้มลงไป
นี่ครับธนาวุฒิแย่ขาสกัดไว้ครับ
บอลยังเป็นของกาญจนบุรีอยู่นะครับไทกาครับ ไทกา ทดเวลาสี่นาทีนะครับไทกา อ่าแล้ว บอลออกครับแต่ได้เป็นลูกทุ่มต่อครับของกาญจนบุรีครับ นั่นแหละครับ บอลมาอยู่ที่อนุวัฒน์ ยังขึงหาช่องกันอยู่ครับคืนมาให้ธนากรครับ ธนากรให้เซอร์จี้ เซอร์จี้โยนห้าสิบ ห้าสิบเข้ามายังโชกออกมาได้ครับแต่ธีรพัฒน์โยนเข้าไปที่โขกทิ้งออกมาได้อีก แล้วบอลมา ตกที่ฝั่ง เอ็ม เอส แต่ยังไปไม่ไหนไปถึงไหนนะครับ ขึงต่อครับกาญจนบุรี ออกมาที่ไทกะจับไม่อยู่ครับบอลมาเข้าทางของเรียวเรียวหวดทิ้งเลยครับ ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วครับ ส่งคืนมาใหม่เซอร์จี้เซอร์จี้บอมยาวห้าสิบ ห้าสิบมาอีกแล้วครับสิริชัยมงคืนกลับมาแล้วอาเธอร์ครับมาเป็นกองหน้าตวัดยิงลูกนี้โอ้โห แม่มาเป็นกองหน้าจำเป็นแต่ก็เป็นกองหลังนะครับลูกนี้ยากไปหน่อยสำหรับเขาครับ
ลุ้นจบสกอร์นะครับแม่ แต่ว่ายัง ไม่แม่นยำเท่าไหร่ครับ ทดเวลาเจ็บผ่านมาหนึ่งนาทีแล้วครับตอนนี้อาทิตย์ดาวสว่างทำท่าจะบาดเจ็บซะแล้วครับ
เอาครับต้องลุกมาลุยกันต่อครับจะจบแล้วครับเกมนี้ครับเกมสำคัญ ที่จะชี้ว่า ใครจะเป็นจ่าฝูงของรอบแชมเปี้ยนชิพโซนตอนล่างนะครับของศึกไทยลีกสามนะครับ ฟาวเลยครับจังหวะนี้ทางด้านของสมศักดิ์ครับใส่ทางด้านของธนกรครับ แต่นอนนานไม่ได้ครับธนกร เจ็บก็ต้องต้องกัดฟันลุกมาก่อนนะครับไม่งั้นเกมไม่ได้เล่นต่อนะครับ
นี่ครับจังหวะ มีกระแทกนิดหนึ่งนะครับสมศักดิ์มุสิกพันธ์
เซอร์จี้ครับวางบอลบอมขึ้นไปเลยได้มงชงต่อยังคุกคลิกอยู่ได้ยิง ยังไม่ผ่านครับแต่บอลยังอยู่ที่กาญจนบุรีกับไทกาไทกาสุดเส้นเจอกับเรียวไทกาดวลกับเรียวไปผ่านไหมโดนลุมสองไม่ผ่านตอกส้นติดไทกา บอลออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะของนครศรีเจ้าบ้านครับ
จังหวะจะแหวกมาเองครับไทกะแต่ว่าเจอสี่ผู้เล่นของเอเมส ดักเอาไว้ครับ สุดท้ายบอลไปโดนเขาออกหลังไว้ครับ
โอ้นี่ก็ แน่นอนแหละครับ ทางฝั่ง ผู้นำก็ เผาเวลาครับผู้ตัดสินก็ ยังปล่อยอยู่นะครับ ไม่แจกใบเหลืองก็อาจจะไม่เตะครับดูทรงนี้ เพราะว่ายอมโดนใบเหลืองได้อยู่แล้วนะครับ ธนาวุฒินะครับเปิดเกมแบบบอมยาวเลยครับ บอลมาอยู่ที่ธนากรนะครับ ธนากร ออกมาทางซ้ายครับ แล้วรีบบอมขึ้นไปเลยครับหม่งเคลียร์ออกมาก่อน บอลคุกคลิกครับไปของอาทิตย์ดาวสว่างแล้วเรียกฟาวได้ครับเจ้าบ้านครับ
เซอร์กี้ไปโวยใส่อาทิตย์นิดนึงนะครับ นี่ครับแม่ จังหวะ เบียดของอาทิตย์นะครับ แล้วบังอีกทีครับเรียกฟาวได้ เซอร์กี้โดนใบเหลืองไปแล้วนะครับ
แล้วผู้ตัดสินครับเป่าจบเกมนี้เลยครับ MH Nakhonsri ซิตี้นะครับเอาชนะดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีสองประตูต่อหนึ่งครับ
เจ้าบ้านได้สองประตูจากอดิเทพชัยศรีอนันต์นะครับนาทีที่สี่สิบห้าและครึ่งหลังมาได้ประตูที่สองจากอังเดหลุยส์เลเต้นาทีที่หกสิบแปดนะครับก่อนที่ดากอนปทุมวันจะมาตีไข่แตกจากธนกรสร้อยทองนะครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับ